ปลุกตื่นกันหน่อยท่านผู้ชมมีหลายคลิปมาฝากกันเกิดขึ้นบนท้องถนนอย่างคลิปแรกคลิปนี้ไม่ได้ไกลได้ไกลจากตึกเนชั่นทีวีของเราเลย
ใกล้ๆเหรอ
แถวบางนานี่แหละเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนประมาณสองทุ่มเป็นเรื่องเป็นราวระหว่างรถมอเตอร์ไซค์ที่ไปเฉี่ยวกับรถเก๋งเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนฮะ
อ๋อเหรอ
อุ้ยพี่เบฟพี่เบฟ
เฮ้ยคุณหยุดหยุด
พี่เบฟ
มึงดูมันทำรถกูดิ ไม่มึงหยุดก่อน
พี่เบฟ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 
มึงมึงชนคนอย่างเงี้ยมึงหยุด
พี่เบฟ
บอยหยุด
พี่เบฟ พี่เบฟ พี่เบฟพี่เบฟ พี่เบฟ
พอพอจับมันนะ
พี่เบฟ พี่เบฟ
มึงจอดเลยมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงมึงโทรแจ้งตำรวจดิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆถ่ายถ่ายวิดีโอไว้คือใจเย็นๆ
มึงทำกับมอไซค์ได้อย่างนี้ได้เหรอวะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ เขาโทรอยู่ใจเย็นๆ
คุณจอดเลยนะ
ลงมาคุยกับกู โดนชนเหรอ พี่ครับเรียกตำรวจให้หน่อย
ได้พี่ผมโทรให้
เรียกแล้วค่ะเรียก ใช่
เขาขับชนมอไซค์อะพี่
อะไรครับเนี่ย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากต้นเรื่องเดี๋ยวจะย้อนต้นเรื่องกันท่านผู้ชมคือพอมีเรื่องมีราวกันเป็นยังไงฮะโอ้โห ตัวของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อเขียวน่ะเข้าไป
ค่ะ
อืม
เรียกว่ามีการลงไม้ลงมือกับรถแล้วบอกให้ลงมาลงมาใช่ไหมมีการตะเกียะเห็นภาพชัดเจนมีการถีบด้วยอะไรด้วยตกลงเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมย้อนไปดูต้นเรื่องกันหน่อยคือเจ้าหน้าที่อาสารหัสบางนายี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาเปิดเผยกับทางเนชั่นทันข่าวเช้าฮะบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยมาจากรถเก๋ง
อ้อ ค่ะ
อืม
กับรถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมที่อาจจะเห็นว่าตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาลงมาจากรถนะ
ค่ะ
เขาวิ่งคู่กันมาก่อน รถเก๋งเนี่ยจะเลี้ยวเข้าคอนโดตรงนี้คือแถวไหนหน้าคอนโดแห่งหนึ่งซอยสรรพวุฒิสองเขตบางนานี่นะฮะ
อืม
กำลังจะเลี้ยวเข้าคอนโดแล้วปรากฏรถมอเตอร์ไซค์น่ะไปเฉี่ยวกระจกข้างของรถเก๋ง
ค่ะ
ครับ
อ่ะอันนี้ต้นเรื่องก่อนนะ
อา
อ่าต้นเรื่อง
ค่ะ
เสร็จละคนขับรถเก๋งไม่พอใจฮะก็เลยมีปากเสียงกันแล้วรถเก๋งเนี่ยไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์จนล้ม
อืม อืม
อ่า นี่ไงไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์จนล้ม
โหพุ่งแบบนี้เลยอ่ะ
จนกระทั่งเกิดการทะเลาะกัน
ครับ
จะเห็นเลยนะว่าตัวของผู้ชายเสื้อเขียวที่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์กับผู้ชายอีกคนน่ะพยายามที่จะสกัดรถเก๋ง
อืม
ค่ะ
ไม่ให้ขับต่อไปได้เรียกให้รปภ.มาช่วยกันจับแต่คนขับเก๋งเนี่ยไม่ยอมหยุดขับเหยียบรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ย
คนเสื้อเขียวก็เลยเนี่ยแหละที่เราเห็นเนี่ยแหละว่าทำไมเขาต้องไปแบบทั้งทุบทั้งถีบใส่รถเก๋งขนาดนี้เพื่อให้หยุดซึ่งคนขับรถเก๋งก็เปิดกระจกบอกว่านี่มึงทำรถกูบอกอย่างนี้อ่าดู
อืม อ้อ
เออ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 
มึงทำรถกู
อา
คนเสื้อเขียวก็บอกจอดจอดลงมาแต่คนขับเก๋งไม่ยอมลงมาก็เลยมีการทุบรถเก๋งแล้วตะโกนบอกว่านี่โทรแจ้งตำรวจเลยนี่นะฮะและถามว่า
ค่ะ
สรุปแล้วอะไรต่อ
อืม
ทั้งคู่ก็ลงมาเถียงกัน
เออ
แต่ไม่ได้ลงไม้ลงมือกันใช่ไหมแค่แค่เถียงกันใช่ไหม
ลงลงมาเถียงกันแล้ว
มีหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วตกลงไม่ได้ว่าใครถูกใครผิด
อ๋
นั่น
อ่าตกลงไม่ได้สุดท้ายถามว่าเรื่องนี้ไป
อ
จบยังไง
ถึงไหน
ค่ะ
ไปโรงพักเลยฮะ
อืม
ค่ะ
ไปที่สน.บางนาพอไปถึงสน.บางนา รายงานข่าวบอกอย่างนี้ทั้งคู่ยังเถียงกันไม่จบ
อืม
อ้าว
เถียงกันตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แล้วไปเถียงกันต่อบนโรงพัก
เออ
ฝ่ายของรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ยอมที่คนขับเก๋งก็ไปชนมอเตอร์ไซค์เขา
ค่ะ
ฝ่ายรถเก๋งก็ไม่ยอมก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนเขาก่อน
ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมใช่ไหมแล้วมีการท้าด้วยฝ่ายรถเก๋งอะบอกคนขี่มอเตอร์ไซค์ลองไปตรวจฉี่สิ
โอ
อ้าว
ในฉี่มีอะไร
้
ติดยาหรือเปล่า
หรือเปล่า
เออ
เออเนี่ยอะยังไงก็ตามตกลงกันไม่ได้ทางตำรวจก็เลยจัดการเดี๋ยวสอบสวนก่อนให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เออ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสอบสวนแล้วเดี๋ยวดูอีกทีว่าใครถูกใครผิดกันแน่
อ่ะคนละมุมคุณผู้ชมคะ